นี่คือรถไฟ
ทำอะไรล่ะลูก
จะให้มันก็เปิดสวิตช์แล้วมันก็วิ่งเปล่า
วิ่งเปล่าล่ะ รถมา จับไว้งั้นแหละ จับไว้งั้นแหละ จับไว้ นั่งเฉยๆ อ้าว เอาเลย ปล่อยเลย โอ้ จะไปไหนเนี่ย
ไปกรุงเทพ
เหรอ
ไปส่งรถไฟก่อน ปุ้งปุ้งกับข้าวดงป่าไปเนี่ย เขาไม่ต้องใช้รีโมทเลย
เอาเดินตามรถด้วยดิ ดูไว้นะ
หยุดหยุดหยุด
หยุดยัง
โอเคแล้วมันก็เลี้ยวกลับไป
นะ
เห็นไหมมันตรงไปตรงมาเนี่ย
ตรงไปตรงมาสวยนะ ดูดิ มีกี่สีเนี่ยแย่ๆเลย
อันที่สีเหลืองสีม่วงสีฟ้าแล้วก็
สีเหลืองว่าไงลูก
เยลโล่
สีเหลือง สีเหลืองว่าไงนะ
อันนี้สีแดงแล้วก็สีส้มก็สีขาว
สีแดงว่าไง
Black
สีส้ม
orange
สีฟ้า สีฟ้าว่าไงลูก
blue
โอ้ เก่งมาก ตบมือ นั่น เก่งครับ นี่รถน้องเพ ฝากกดไลค์
แกลงเพคะหนูจะเล่นต่อครับ